นิทานก่อนนอน เรื่องชายเลี้ยงแกะ และสุนัขป่า ทุ่งหญ้าบนไหล่เขาถูกคลุมด้วยหมอกสีเงิน ชายเลี้ยงแกะยืนพิงไม้เท้า มองฝูงแกะที่กระจายตัวกินหญ้าอย่างสงบ เสียงระฆังเบาๆ คล้ายหัวใจของเช้าวันใหม่ เขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่จำความได้ โลกของเขามีเพียงทุ่ง ลม และความรับผิดชอบที่สืบทอดมา ไกลออกไป เงาดำเคลื่อนไหวเงียบงัน สุนัขป่าจ้องมองจากแนวหิน ดวงตาไม่ดุร้าย หากคมและอดทน มันเรียนรู้ทุ่งนี้พอๆกับชายเลี้ยงแกะ ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าอีกฝ่ายมีอยู่ ชายเลี้ยงแกะเห็นร่องรอยเท้าใหม่บนดินชื้น เขารู้จักมันดี รอยของสุนัขป่า รอยเท้าไม่ได้บอกถึงความชั่วร้าย แต่มันบอกถึงการหิวและการอยู่รอด เช่นเดียวกับแกะที่เขาปกป้อง สุนัขป่าซ่อนตัว รับรู้กลิ่นมนุษย์และแกะผสมกันในลม มันไม่รีบ ไม่บุก มันรอ เพราะการรอคือกฎของผู้ที่อยู่ได้นาน เสียงระฆังแกะดังสม่ำเสมอ ชายเลี้ยงแกะรู้ว่า เสียงนี้คือเส้นแบ่งระหว่างความสงบกับความตื่นตระหนก เขาปรับท่อนไม้ในมือให้ถนัด เฝ้ามองขอบทุ่งอย่างไม่วางใจ สุนัขป่าฟังเสียงเดียวกัน แต่แปลความต่างกัน เสียงนั้นคืออาหารที่ต้องใช้สติ ไม่ใช่แรง ลมบนไหล่เขาไม่เคยพัดซ้ำทิศเดิมนานนัก วันนั้น ลมเปลี่ยนกระทันหัน กลิ่นคมของสัตว์ป่าลอยมากับอากาศ ชายเลี้ยงแกะหยุดเดินทันที เขาหลับตาสั้นๆเพื่อฟังทุ่ง เสียงระฆังยังสม่ำเสมอ แกะยังไม่รู้ตัว แต่เขารู้ว่าความสงบเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆแล้ว เขาไม่ตะโกน ไม่วิ่งไล่ เขาเพียงขยับฝูงให้แน่นขึ้น ใช้ร่างกายของตนเองเป็นกำแพงแรก การป้องกันที่แท้จริงไม่ใช่การข่มขู่ แต่คือการทำให้สิ่งที่ต้องปกป้องรู้สึกปลอดภัย สุนัขป่ารับกลิ่นมนุษย์ชัดขึ้น มันหยุด เคลื่อนไหวต่ำ แนบกับเงาหิน มันเรียนรู้จากลมเช่นเดียวกัน และรู้ว่าการเข้าใกล้ในจังหวะนี้จะทำให้ทุกอย่างพัง ทั้งวันผ่านไปอย่างเชื่องช้า ชายเลี้ยงแกะนั่งบนก้อนหินสูง มองฝูงแกะทีละตัว จำได้แทบทุกตัวว่าใครเดินช้า ใครชอบแยกฝูง การรู้จักเช่นนี้ คือการดูแลในระดับที่ลึกกว่าหน้าที่ สุนัขป่าเฝ้าดูจากอีกฟากหนึ่งเช่นกัน มันไม่เห็นแกะเป็นตัวตัว หากเห็นเป็นโอกาสและความเสี่ยง มันชั่งน้ำหนักเวลา ระยะ และพลังงานที่เหลืออยู่ การเฝ้าดูของมันคือการคำนวณที่อดทน เมื่อความมืดคลี่ตัวลง เสียงทุ่งเปลี่ยนเป็นอีกภาษา ชายเลี้ยงแกะก่อไฟเล็กๆ ไม่สูงพอจะลุกลาม ไม่แรงพอจะข่มใคร ไฟนี้มีไว้บอกว่าเขายังตื่น ยังเฝ้า เขานั่งหลังตรง มือวางบนไม้เท้า ความคิดย้อนกลับไปถึงคืนแรกที่เขาเฝ้าแกะเพียงลำพัง ความกลัวในตอนนั้น คล้ายกับคืนนี้ เพียงแต่วันนี้เขาเรียนรู้จะอยู่กับมัน สุนัขป่ามองไฟจากไกลๆ ความร้อนและกลิ่นควันทำให้มันรักษาระยะ มันรู้ว่ามนุษย์ที่ไม่หลับคือความเสี่ยงที่ไม่ควรท้าทาย ความเงียบถูกตัดด้วยเสียงระฆังที่แปลกไป แกะตัวหนึ่งหลงออกจากฝูง ชายเลี้ยงแกะลุกขึ้นทันที หัวใจเต้นแรง แต่ก้าวเท้ายังคงมั่น เขาเรียกเสียงต่ำๆไม่ให้ฝูงแตกตื่น ในเงามืด สุนัขป่าขยับตามสัญชาตญาณ ความหิวดันหลัง แต่สายตาเห็นมนุษย์ยืนคั่นกลาง มันชะลอ กะระยะใหม่ โลกทั้งใบหดเหลือเพียงระยะห่างไม่กี่ก้าว ทั้งสองฝ่ายหยุดนิ่ง ลมหายใจดังชัดในความมืด ไม่มีคำราม ไม่มีเสียงขู่ เส้นแบ่งที่มองไม่เห็นวางอยู่ระหว่างพวกเขา เส้นแบ่งนี้ไม่ได้ขีดด้วยอำนาจ แต่ด้วยการยอมรับความเสี่ยงของกันและกัน แกะถูกพากลับเข้าฝูงอย่างช้าๆ สุนัขป่าถอยหลังหนึ่งก้าว คืนนี้ไม่มีผู้ชนะ มีแต่ผู้ที่เลือกไม่ข้ามเส้น แสงแรกเผยให้เห็นทุ่งที่ยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม ฝูงแกะครบถ้วน ชายเลี้ยงแกะนั่งลงอย่างอ่อนแรง ความโล่งใจไม่ได้ดัง แต่ลึก สุนัขป่าหายไปพร้อมหมอก มันทิ้งเพียงรอยเท้าบนดินชื้น รอยนั้นไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นการบอกว่าโลกนี้มีผู้อื่นร่วมอยู่เสมอ ชายเลี้ยงแกะมองแนวหินอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าการปกป้องจะพอหรือไม่ ในโลกที่ความหิวไม่เคยรอใคร แต่เขารู้ว่าคืนนี้ เขาเลือกแล้ว เลือกยืนอยู่ตรงเส้นแบ่ง โดยไม่ข้ามมัน เช้าวันหนึ่ง ความสงบถูกฉีกออกด้วยเสียงร้องสั้นๆ แกะตัวเล็กนอนแน่นนิ่ง เลือดซึมเปื้อนหิน ชายเลี้ยงแกะยืนแข็งค้าง เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ฝีมือสุนัขป่า รอยเขี้ยวเล็กกว่า รวดเร็วกว่า ผู้ล่าจากภูเขาอีกฟากหนึ่ง สุนัขป่ามองจากไกล มันรับรู้กลิ่นเลือดและความตึงเครียดในอากาศ มันรู้ดีว่าทุกความตายจะถูกเหมารวม และผู้ที่อยู่ใกล้ที่สุดมักถูกกล่าวโทษ ชายเลี้ยงแกะฝังแกะตัวนั้นอย่างเงียบๆ เขาไม่สาปแช่ง ไม่ตะโกนใส่ภูเขา ความสูญเสียครั้งแรกในฤดูกาลทำให้หลังเขาหนักขึ้น จากเงาหิน สุนัขป่านั่งนิ่ง มันไม่เข้าใกล้ ไม่จากไป การอยู่ตรงนั้นคือการยอมรับโดยไม่อธิบาย ข่าวแกะตายแพร่ไปถึงหมู่บ้าน เสียงคนเริ่มแตกเป็นสองฝั่ง บางคนเรียกร้องให้ล่าสุนัขป่า บางคนเตือนถึงสมดุล ชายเลี้ยงแกะฟังทุกเสียง แต่ไม่รับคำสั่งจากใครง่ายๆ เขารู้ว่าหากเลือกผิด เลือดจะไม่หยุดที่แกะ ความหิวดันสุนัขป่าเข้าใกล้ทุ่งมากขึ้น คืนหนึ่งมันยืนบนสันหินต่ำกว่าที่เคย ดวงตาจับจ้องฝูงแกะไม่กระพริบ นี่ไม่ใช่การท้าทาย แต่คือการหมดทางเลือก ชายเลี้ยงแกะเห็นมันชัดเป็นครั้งแรกในระยะใกล้ หัวใจเต้นแรง แต่เขาไม่ยกไม้ ไม่ขว้างหิน เมื่อแกะตัวหนึ่งแตกฝูง สุนัขป่าพุ่งเข้าใกล้เร็วเกินคิด ชายเลี้ยงแกะวิ่งเข้าขวาง เสียงตะกอนต่ำดังจากอก ไม่ใช่คำสั่ง แต่คือสัญชาตญาณปกป้อง ทั้งสองหยุดห่างกันเพียงไม่กี่ก้าว ฟันเปลือย มือสั่น เส้นแบ่งเดิมถูกกดจนบางเฉียบ สุนัขป่าถอยก่อน มันเลือกความอยู่รอดระยะยาว เหนือความอิ่มชั่วคราว การถอยนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการจำภูมิประเทศของความเสี่ยง ชายเลี้ยงแกะทรุดสร้างลง เขารู้ว่าการยืนขวางนั้นอาจทำให้เขาตายได้ แต่เขาก็รู้ว่า ถ้าไม่ยืน เส้นแบ่งจะหายไปตลอดกาล คืนนั้นชายเลี้ยงแกะนอนไม่หลับ ภาพฟันขาวยังติดตา ความกลัวไม่ได้จากไป แต่แปรเป็นความตระหนัก เขาไม่ได้ปกป้องเพียงแกะ หากต้องปกป้องความหมายของหน้าที่ สุนัขป่าเลียแผลถลอกเล็กจากการพุ่งหลบ แผลไม่ลึก แต่เตือนว่าการเข้าใกล้มนุษย์มีราคา ฝูงแกะรับรู้ความตึงโดยไม่ต้องมีภาษา พวกมันชิดกันแน่นขึ้น เคลื่อนไหวช้าลง ความกลัวทำให้ฝูงเป็นหนึ่งเดียว แต่ก็ทำให้โลกแคบลง ลมพัดแรง เสียงหญ้าดังสู้เหมือนคำเตือน ชายเลี้ยงแกะเริ่มตั้งคำถามใหม่ การปกป้องด้วยร่างกายจะพอหรือไม่ หรือเขาต้องปกป้องด้วยการเปลี่ยนวิถี เมื่อคืนผ่านไปโดยไม่มีการสูญเสีย ชายเลี้ยงแกะและสุนัขป่าต่างรู้ว่า สงครามยังไม่เริ่ม แต่เงื่อนไขของการอยู่ร่วมกันได้ถูกเขียนขึ้นแล้ว ด้วยความหิว ความกลัว และการถอยคนละก้าว ความมืดในคืนนั้นหนาแน่นกว่าทุกคืน ชายเลี้ยงแกะนั่งเฝ้าฝูงด้วยหลังที่ตึง เสียงหายใจของแกะผสมกับเสียงลม จนแยกไม่ออกว่าอะไรคือความสงบ อะไรคือสัญญาณเตือน เขารู้ว่าความตึงนี้ไม่ใช่บังเอิญ แต่มันคือผลสะสมของความหิวและความกลัวที่ทับซ้อนกันมานานเกินไป เสียงแตกตื่นดังขึ้นฉับพลัน ไม่ใช่จากทิศทางของสุนัขป่า หากจากพงหญ้าด้านล่าง เงาร่างพุ่งผ่านอย่างรวดเร็ว เกิดการชุลมุนสั้นๆ แกะตัวหนึ่งล้มลง ก่อนทุกอย่างจะเงียบสงบงันอีกครั้ง เลือดสดใหม่ทำให้คืนเย็นเยียบขึ้นในทันที เมื่อรุ่งสาง ความสูญเสียถูกนับรวมเป็นความผิด สายตาของคนจากหมู่บ้านที่ขึ้นมาดูพื้นที่ ไม่ได้มองหารอยเท้า หากมองหาตัวแพะรับบาป สุนัขป่ากลายเป็นชื่อแรกที่ถูกเอ่ย ชายเลี้ยงแกะยืนเงียบ ไม่โต้เถียง แต่ไม่พยักหน้า ชายเลี้ยงแกะก้มดูรอยเท้าบนดินละเอียด เขาเห็นความต่าง น้ำหนักที่ไม่สมดุล จังหวะที่ไม่คุ้น นี่ไม่ใช่รอยเท้าของสุนัขป่าที่เขาเฝ้ามองมานาน ความจริงอยู่ตรงหน้า แต่ไม่มีใครอยากก้มดูนานพอ
กลุ่มชายในหมู่บ้านเริ่มรวมตัว เสียงมีด เสียงไม้กระทบกันดังเบาๆ การล่าถูกพูดถึงอย่างง่ายดายราวกับเป็นคำตอบเดียว ความกลัวทำให้การตัดสินใจเร็วขึ้น และความเร็วทำให้เหตุผลหลุดมือ สุนัขป่ารับรู้การเคลื่อนไหวผิดปกติ กลิ่นมนุษย์หนาแน่นกว่าทุกวัน มันถอยขึ้นที่สูง พื้นที่ที่เคยเป็นทางหนีเริ่มถูกตัดขาด โลกของมันแคบลงอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้ก่อเหตุ ชายเลี้ยงแกะก้าวออกมาขวางเส้นทางการล่า เสียงเขาสั่นแต่ชัด เขาบอกว่ารอยเท้าไม่ใช่ของสุนัขป่า บางคนฟัง บางคนไม่ ความจริงไม่ดังเท่าความโกรธ ความวุ่นวายปะทุ เสียงตะโกน เสียงวิ่ง และในชั่วขณะหนึ่งเลือดก็หลั่ง ไม่ใช่เลือดของสุนัขป่า แต่เป็นเลือดของชายหนุ่มจากหมู่บ้านที่ลื่นล้มกลางความโกลาหล ความเงียบหลังจากนั้นหนักหน่วงราวคำสาป เหตุการณ์นั้นทำให้ทุกคนถอย ความโกรธแปลเป็นความหวาดหวั่น ไม่มีใครชนะ ไม่มีใครกล้าพูดต่อ ความแตกแยกเกิดขึ้นโดยไม่มีการประกาศ สุนัขป่าหลบหนีไปได้ในความสับสน คืนนั้นทั้งหมู่บ้าน ทุ่งหญ้าและสันเขาต่างไม่หลับ ชายเลี้ยงแกะนั่งเฝ้าฝูงเหมือนเดิม แต่หัวใจหนักกว่าเดิม เขารู้แล้วว่าเลือดไม่เลือกข้าง และจากนี้ไปทุกการเลือกจะต้องจ่ายราคา รุ่งเช้าหลังคืนไร้การหลับ รอยเท้าบนทุ่งชื้นด้วยน้ำค้าง ชายเลี้ยงแกะเดินตรวจอย่างละเอียด เขาพบว่ารอยมนุษย์มากกว่าสัตว์ รอยบูทซ้อนทับรอยแกะและรอยหมาป่าอย่างไม่ใส่ใจ โลกเริ่มเปลี่ยนศูนย์ถ่วง ภัยไม่ได้มาจากป่าเพียงด้านเดียว ผู้เฒ่าคนหนึ่งจากหมู่บ้านขึ้นมาที่ทุ่ง เขาจำได้ถึงปีแล้งเก่าๆที่การล่าทำให้สัตว์หายไปนานกว่าฝนจะกลับมา คำเตือนของเขาไม่ดัง แต่ยาวนานพอจะทำให้ชายเลี้ยงแกะฟัง สุนัขป่าปรับเส้นทางหลบเลี่ยง มันเรียนรู้กลิ่นมนุษย์ที่หลากหลาย กลิ่นกลัว กลิ่นโกรธ กลิ่นลังเล มันเลือกเส้นที่มีกลิ่นหลังสุด เพราะรู้ว่าที่นั่นมีพื้นที่ให้ถอย ชายเลี้ยงแกะเปลี่ยนวิธีเฝ้า เขาย้ายคอกชั่วคราวให้ไกลเส้นทาง ลดความเสี่ยงการปะทะ เขาไม่ได้ทำเพื่อสุนัขป่า แต่เพื่อไม่ให้ความกลัวของคนพาเรื่องไปไกลกว่านี้ การถกเถียงดังขึ้น บางคนเห็นด้วยกับการปรับวิถี บางคนกล่าวหาว่าชายเลี้ยงแกะอ่อนข้อให้สัตว์ป่า เสียงแตกแยกไม่ดังพร้อมกัน แต่มันกัดกินความไว้ใจทีละน้อย ฝนแรกของฤดูตกลงมา ล้างกลิ่นเลือดออกจากทุ่ง แต่ไม่ล้างรอยแผลในใจ แกะเริ่มกินหญ้าใหม่อย่างโล่งใจ ขณะที่สุนัขป่าเริ่มมีเหยื่อป่ากลับมา ความตึงผ่อนลงชั่วคราว ชายเลี้ยงแกะพบสุนัขป่าในระยะใกล้อีกครั้ง คราวนี้ทั้งสองต่างชะลอ ไม่มีฟัน ไม่มีไม้ มีเพียงสายตาที่รับรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังเลือกไม่ทำร้าย เส้นแบ่งเดิมไม่ได้หายไป แต่มันขยับตามการเลือกเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน การไม่ข้ามเส้นกลายเป็นทักษะ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ ชายเลี้ยงแกะเริ่มเข้าใจว่า การปกป้องไม่จำเป็นต้องยืนขวางเสมอไป บางครั้งคือการจัดพื้นที่ จัดเวลา และยอมเสียบางสิ่งเพื่อไม่ให้เสียทั้งหมด เมื่อฤดูเปลี่ยน ชายเลี้ยงแกะรู้ว่าทางนี้ไม่ได้โรยด้วยความเห็นพ้อง แต่เขาเลือกเดินต่อ สุนัขป่าก็เช่นกัน ต่างฝ่ายต่างอยู่ได้ หากยังจำได้ว่าการถอยหนึ่งก้าวอาจรักษาโลกทั้งใบ ไฟเริ่มจากความไม่ตั้งใจ กิ่งไม้แห้งที่ถูกทิ้งไว้ใกล้คอกชั่วคราว ติดประกายจากคบเพลิงของคนเฝ้ายาม ลมพัดไฟให้ลาม ชายเลี้ยงแกะรีบต้อนฝูงออกจากทางควัน ขณะที่สุนัขป่าถอยขึ้นสันเขา ป่าและทุ่งต่างรู้จักไฟดี มันไม่เลือกฝ่าย ท่ามกลางความโกลาหล แกะหลายตัวหลุดคอก เสียงแตกตื่นปะปนกับควัน สุนัขป่าผลักแกะตัวหนึ่งออกจากทางไฟได้ลำตัว ก่อนจะหายไปในเงา ไม่มีใครเห็น นอกจากชายเลี้ยงแกะที่จำการเคลื่อนไหวนั้นได้ ไฟสงบลง เหลือเถ้าถ่านและบาดแผล แกะรอดแต่สุนัขป่าถูกไฟลวกที่ขา มันเดินกระเพก ชายเลี้ยงแกะวางน้ำไว้ใกล้ทางผ่านเดิม เขาไม่เรียก ไม่เข้าใกล้ แค่ทิ้งพื้นที่ให้การตัดสินใจ หมู่บ้านโกรธ ไฟกลายเป็นข้ออ้างใหม่ เสียงกล่าวหาแรงขึ้น เรียกร้องให้จบเรื่องด้วยการล่า ชายเลี้ยงแกะถูกตั้งคำถามถึงความภักดี เขาตอบเพียงว่า ไฟไม่ฟังคำสั่งใคร คำตอบนั้นไม่ปลอบใจใคร กลุ่มล่าออกเดินในคืนเดือนมืด เส้นทางถูกตัด ชายเลี้ยงแกะเลือกเดินนำเพื่อชะลอเวลา เขาพบสุนัขป่าในระยะใกล้กว่าที่เคย สายตาสบกันลาวนาน นี่คือคืนที่ไม่มีใครถอยได้ง่ายๆ สุนัขป่าหันกลับ ไม่ใช่หนี แต่พาเส้นทางล่าออกห่างจากคอก มันลากความโกรธของคนไปสู่พื้นที่โล่ง ชายเลี้ยงแกะรู้ทันทีว่า นี่คือการเลือกที่เจ็บที่สุดสำหรับอีกฝ่าย เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดในความมืด สุนัขป่าล้มลงก่อนจะลุกได้อีกครั้ง เลือดทิ้งรอยยาวบนหญ้า มันหายไปในป่าลึกทึบ การล่าจบลงโดยไม่มีชัยชนะ เหลือเพียงความเงียบที่หนักกว่าเสียงใด รุ่งเช้าทุ่งเงียบผิดปกติ ไม่มีรอยสุนัขป่าใหม่ ชายเลี้ยงแกะเฝ้าฝูงอย่างเดิม แต่พื้นที่หนึ่งในโลกหายไป เขาไม่รู้ว่าสุนัขป่ารอดหรือไม่ ความไม่รู้กลายเป็นภาระที่ต้องแบก หมู่บ้านเริ่มปรับวิถี ลดการรุกป่า จัดเวรไฟ ชายเลี้ยงแกะไม่ได้รับคำขอโทษ แต่การกระทำเล็กๆบางอย่างเปลี่ยนไป โลกไม่ซ่อมทันที มันแค่หยุดแตกเพิ่ม ในยามเย็น ชายเลี้ยงแกะเห็นเงาไกลๆบนสันเขา เดินช้ากว่าเดิม เขาไม่ขยับเข้าไป เงานั้นหยุด มอง แล้วหายไป ความหวังไม่ดังแต่มันอยู่ ฤดูแล้งคลายตัวอย่างช้าๆ หญ้าใหม่ผลิเป็นหย่อมเล็กๆ แกะเริ่มกระจายกินอย่างไม่ตื่นตระหนก ชายเลี้ยงแกะเรียนรู้จังหวะใหม่ จังหวะที่ไม่เร่ง ไม่แข็งกร้าว และเผื่อที่ว่างให้ความไม่แน่นอน เช้าหนึ่งเขาพบรอยเท้าเก่าทับด้วยรอยใหม่ ขาใดขาหนึ่งลากยาวกว่าเดิม รอยนั้นไม่เข้ามาใกล้ฝูง แต่ก็ไม่หายไปจากขอบโลก การกลับมาไม่ได้หมายถึงการทวงคืน เพียงบอกว่ายังมีลมหายใจ ชายเลี้ยงแกะวางภาชนะน้ำในที่เดิม เขาไม่มองไม่เฝ้า การให้พื้นที่กลายเป็นภาษาเดียวที่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจ น้ำหายไปบ้าง บางวันก็ไม่ โลกไม่ต้องการคำอธิบาย เด็กจากหมู่บ้านถามว่า หมาป่ายังอยู่ไหม ชายเลี้ยงแกะตอบว่า บางสิ่งอยู่แม้เราไม่เห็น เด็กพยักหน้าราวกับว่าเข้าใจว่า การไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี ฝนแรกตกหนัก ล้างรอยไฟและเลือดที่เหลือจางลงออกไป กลิ่นดินสดใหม่ทำให้ป่าฟื้น สัตว์เล็กกลับมา ความสมดุลไม่ได้กลับทั้งชุด แต่มันเริ่มต่อชิ้นส่วน ผู้เฒ่าที่เคยเตือนล้มลงอย่างสงบ งานศพเรียบง่าย คำพูดสุดท้ายของเขาถูกเล่าต่อว่า อย่าเร่งโลก ประโยคนั้นฝังอยู่ในทุ่งมากกว่าหลุมศพ ชายเลี้ยงแกะยังเฝ้าแต่ไม่คุม เขานับแกะด้วยสายตาอ่อนลง ความกลัวไม่หายไป มันแค่ไม่เป็นนายของการตัดสินใจอีกต่อไป ยามเย็น เงาปรากฏอีกครั้ง ช้ากว่าเดิม หยุดไกลกว่าเดิม ทั้งสองไม่ก้าวเข้าใกล้ เส้นแบ่งยังอยู่แต่ไม่ต้องพิสูจน์ คืนหนึ่ง ลมพัดแรง ฝูงแกะรวมตัวแน่นโดยไม่มีเหตุแตกตระหนก เงาที่คุ้นเคยเดินวนห่างๆก่อนหายไป ชายเลี้ยงแกะยกมือวางบนอก ไม่ใช่ท่าทางสาบาน แต่เป็นการรับรู้ เช้าวันใหม่มาถึงตามปกติ ชายเลี้ยงแกะออกเดิน สุนัขป่าอาจยังอยู่หรืออาจไม่ โลกไม่ได้แจ้งผลลัพธ์ให้ใคร แต่ทุ่งยังหายใจ คนยังเลือก และป่ายังรับฟัง เมื่อไม่มีเสียงตะโกน เหลือเพียงการอยู่ต่ออย่างเงียบงัน พอแล้ว